สวัสดีครับ ผม HappyBangpu นะครับ วันนี้มีเคสพิเศษครับเนี่ยมีช่างคนหนึ่งนะฮะ ได้เอาของมาฝากไว้นะครับเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่นะ พอดีครับพี่เขาเป็น ช่างนะครับช่างที่เกี่ยวกับทำบ้านนี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมเปิดบ้านก่อนครับจะเข้าไม่ได้ พี่เขาบอกว่านะครับเป็นช่างเขาบอกว่าให้ดูนะครับเดี๋ยวจับไปพร้อมกันผมยังไม่ได้เปิดนะฮะ อยากให้ดูพระให้หน่อยนะครับว่าพระเนี่ย จะมีราคาไหมอันไหนขายได้อันไหนขายไม่ได้แต่เมื่อกี้ผมไม่อยู่บ้านผมเพิ่งเข้าบ้านมานะครับ ช่างก็เลยมาวางไว้ที่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวผมว่าไปเปิดนะ เปิดมือไม่มีมือก็เลยถ่ายคลิปไว้เลยนะครับพอดีถือว่าเอาให้ช่างดูนะครับถือว่าเป็นหลักฐานว่า ผมยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้แกะนะครับเนี่ยฮะ นี่ครับ ถึงบ้านที่ผมเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อน ปิดบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวยุงเข้า เนี่ยครับ มาดูคลิปมาดูพร้อมกันนะครับผมก็ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามผมนะครับ มาดูเปิดดูพร้อมกันครับว่าในเนี้ยจะมีพระอะไรและผม จะได้เช่ากับพี่เขาหรือเปล่า นะฮะไม่ทราบเหมือนกันว่ามีพระอะไรนะครับมาเดี๋ยวเปิดพร้อมกันนะครับ เปิดนี่หรือเปล่าเนี่ยโอเค ผมอยากเช่านะฮะ พี่เขาเลยเอามานะครับจะมีอะไรบ้างเปิดพร้อมกัน โอ้โห นี่คือพระในกล่องนะครับเปิดพร้อมกันนะครับนี่เปิดพร้อมทุกคนนะครับ <coughs> ผมถ่ายแบบ ลองช็อตไปเลยนะครับไม่ เขาเรียกว่าไง ไม่หยุดแล้วกันนะครับ อันนี้ นี่หลวงพ่ออะไรเนี่ย ผ่านก่อนผมน่าจะเปิดผิดด้านนะเพราะว่าภาพความอย่างนี้แสดงว่าผมเปิดผิดด้านไม่เป็นไรครับเปิดมาแล้วก็ ถือว่าเปิดแล้วก็ถือว่าเปิดเลยแล้วกันครับ อันนี้พ่อตามนี่น่าจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ โอ้แต่พระเยอะมากนะเดี๋ยวผมเอาไป ชินราช แม่ คล้ายๆหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่รู้ที่ อันนี้ไม่หลวงพ่อ อ๋ออันนี้อยู่ที่บางบ่อ ส่วนใหญ่จะเป็นพระทางสมุทรปราการนี่แหละเพราะว่าผมอยู่สมุทรปราการนะครับ อันนี้ อันนี้ดูน่าจะมีราคา พระเจ้าฟ้าสาลาลอย แสนเอันนี้น่าจะมีราคาอันนี้ พ่อสงฆ์อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราคัดไว้ก่อนอันไหนที่ เข้าตาคัดไว้ก่อนอันนี้มีพ่อสงฆ์อันนี้น่าจะ แต่ผมยังไม่ได้ถามราคาเขาเลยนะครับแต่ว่า ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะครับ มาดูก่อนครับโอ้ยเดี๋ยว พี่ๆเพื่อนๆท่านใดเห็นพระ บ้านท่านนะครับ ฝากเม้นต์มาด้วยนะว่า อันนี้ส่วนใหญ่เจอเยอะนะครับอย่างนี้แถวบ้านนะแต่ว่า อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นย้อนยุคนะครับอย่างนี้ก็ไม่ค่อยนิยมกันครับ โอ้โหฮะ นี่ดูแล้ว ไม่ใช่ ดูไหมมีของดีไหม อยากได้เจอนะฮะอยากเจอของแบบ จังๆสักองค์อ่ะอยากเช่านะอยากให้ตังค์พี่เขานะ เอาอุตส่าห์มาให้ดู เจ้าคณะสิงห์บุรี อันนี้มันไม่รู้เลย ไม่ใช่สายสิงห์บุรีเนี่ยเดี๋ยวได้มันไปไหนละ อันนี้ใครอยู่สิงห์บุรีนี่ บอกผมหน่อยนะครับนะครับว่าเหรียญนี่เล่นกันหรือเปล่านะครับเนี่ย อันนี้ดูเก่าดีนะเหรียญเก่าครับ โอ้โห อ่ะดู หล่นไปแล้วอันนึง พ่อคูณอันนี้ อ๋ออันนี้เป็นสร้างบารมีย้อนยุคเนี่ยเห็นเขียนไว้ ปี57นะอันนี้ไม่ทราบราคาเหมือนกันครับ พระรุ่นใหม่แต่ถ้าเป็นปี19อย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยอันนี้ท่านปี19นะหลักแสนนะครับอย่างเงี้ย หลักแสนแน่นอนครับ นี่วางก่อน อันนี้ปู่โตอันนี้ยังไม่ใช่ เจอปู่ทิม เอาแล้วมีลุ้นไหม เฮ้ย โอ้โห มีลุ้นครับ มีลุ้นคือ นี่ฮะอย่างเงี้ยก็คือเป็นเงินลงยาแต่ท่านอยากให้พี่ๆเพื่อนๆดูอันนี้อย่างเงี้ยเห็นไหมหน้าก็คือจะเพี้ยนหน่อยนะครับแล้วก็ลงยาสีไม่ค่อยติดนะครับแต่ เนี่ยโอเคนี่วางครับ อันนี้พ่อรวย โอ้พ่อรวยนี้ก็ไม่ใช่ทางผมเนี่ยใครรู้ นะฮะใครสนใจ ทักผมมาหน่อยนะครับนี่อย่างนี้เขาเล่นกันเท่าไหร่เนี่ยผมไม่ทราบเลยนะไม่ใช่ทางเลยนะฮะ อ๋ออันนี้กันพระทั่วไปครับ นี่พอเงินนี่ก็น่าจะเป็นยุคหลังไปแล้วนะครับ อันนี้นางพญานี้ก็น่าจะย้อนยุค นี่จะเจอแม่อยากได้หลวงพ่อเกษมนะช่วงนี้หลวงพ่อเกษมมาแรงใช่ไหมครับพี่เพื่อนครับ นะฮะ เป็นอีกหลวงพ่อนะผม ทราบมานะว่ามีหลวงพ่อเกษมมาแรงอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อรวย รุ่น รวยพันล้านแต่โอ้โหผม ดูไม่ถนัดเลยไม่ได้ทางเลยฮะวางก่อนนะพ่อรวยอ่ะ วางก่อนไม่ถนัดไม่ชำนาญ อันนี้หลวงพ่อลีนี่น่าจะเป็นพระบ้านผมเองหลวงพ่อลีใช่ไหมฮะ วัดพระอาจารย์ลีอันนี้น่าจะเป็นยุคหลังแล้วนะครับ สด อ้าวเจอข้าวหลามตัด ปูเอี่ยม อันนี้เรียบร้อย <laughs> สลบ อันนี้ยังเป็นรุ่นหลังครับแท้นะครับเมื่อกี้แท้รุ่นหลัง อันนี้เป็น หลวงพ่อคำ โอ้ใครรู้จัก <laughs> เนื้อน้ำมันนี่สวยอันนี้แท้เลยนะเนี่ยแต่ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์เนี่ยอันนี้ไม่ทราบครับ วัดหนองแวง คอนบุรีโอ้อันนี้ พระสายโคราชนะครับ โอ้ พ่อดีอันนี้พี่เขาเช่ามาจากไหนไม่รู้ฮะอย่างเงี้ยยังนะครับ ยังไม่ใช่ที่เราต้องการนะครับ นี่ไม่รู้ที่นะฮะ สงสัยจะได้แค่ นี่ไม่รู้ที่นะครับ เนี่ยโอ้พระเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูไปฝากพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ยค่อยๆดูไปกับผมนะครับใจเย็นๆนะครับ ผมก็ค่อยๆดูฮะ อันนี้แท้แต่ว่าไม่แรงนะครับไม่แรงครับ อันนี้ไม่รู้ที่นะครับ อันนี้ก็ราคายังไม่แรงมากนะครับอันนี้เป็นวัดบางพลีใหญ่ในอันนี้ โอ้โห ไม่ตลับซะด้วย หลวงพ่อโต อันนี้น่าจะเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะ อันนี้ปี57นะครับก็ราคาไม่แรงมาก <laughs> เป็นพระบ้านเราเนี่ยแหละครับพระสมุทรปราการเนี่ยพระท้องถิ่น อันนี้หลวงพ่อแช่มนี้น่าจะ ไหนท้องนะ หรือว่ามีเจอแล้วครับพ่อผางไม่ทราบรุ่น แต่ถ้าปกปี1สอนก็น่า จะย้อนยุคนะครับพ่อผาง หลวงพ่อดีอันนี้ไม่ทราบ พ่อทวดไม่ทราบที่นะฮะ ผมไม่รู้จะ นี่พ่อปานโอ้โหใครเคยเห็นไหมครับพระแบบนี้ฮะดูครับหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย โอ้ ไม่เคยเห็น เพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยเห็นก็มีครับ นี่เจ้าแม่กวนอิมนี่ไม่ทราบที่ หลวงพ่อทบนี้ เดี๋ยวนะครับ ดูจากสภาพก็ ไม่น่ารอดครับไม่น่ารอด อันนี้สวยแท้แต่ว่าไม่ทราบที่นะใครพี่ๆคนไหนที่ทราบบางทีหลวงพ่อเนี่ยผม บางทีดูข้ามไปนะครับบางทีคิดว่าแบบเอ๊ะ เป็นหลวงพ่อที่ไหนไม่มีราคาพวกนี้ฝากเม้นมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมดูแล้วถ้าไม่ได้เช่าอะไรของพี่เขาเนี่ยช่างเมื่อกี้ที่เขาส่งมานี่ก็คืนเข้าไปแค่นั้นเองฮะแต่พอดี ว่าเขาบอกเขาไว้ใจนะฮะเขาไว้ใจผมเนี่ยผมก็เลยถ่ายคลิปไว้เลยนะครับ พุทธนี้หลวงพ่อเสงอันนี้ ยังไม่โดนใจฮะ อันนี้โอ้โหเจอเยอะเลยอย่างนี้ตามแผงครับ ยังมีโดนใจอยู่องค์เดียวอยู่นะฮะ โอ้โหนี่เลือกยังจะเลือกอยู่ ยังจะเลือกอยู่สนามพระเลยนะครับเนี่ย อันนี้นะครับ อาจารย์มั่น100 ปีนี้ก็ ยังนะครับ ยังไม่เข้าตา โอ้ เจริญพรโอ้หลวงพ่อพัดนี่ จริงๆอ่ะเป็นพระที่ดีมากนะครับเก็บได้นะครับใครมีนะครับบางทีราคาโอเคอาจจะความนิยมอาจจะลดลงเพราะว่าหลวงพ่อท่านได้มรณภาพไปแล้วแต่ว่าจริงๆอ่ะศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อพัดเนี่ย ผมไม่เคยไปไหว้นะแต่ว่าเคยได้อ่านนะครับ ประวัติแล้วก็ปฏิปทาของหลวงพ่อพัดนะฮะ เก่งเก่งครับ อันนี้ดูแล้ว อย่างนี้นี่คือ ไม่ทราบแล้วน่าจะย้อนยุค อันนี้ ไม่ทราบที่ดูแล้ว นี่หล่นมานี่จริงอันนี้แท้นะแต่ว่าผมดูว่าแท้นะอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งมันเก่า นะฮะนี่ฮะพระกับมันเก่าดีแต่ว่าสภาพใช้สึกแต่ไม่รู้ราคาอย่างเงี้ย พ่อรวยนี่ก็ ผมเล่นอยู่แต่ว่าเล่นเป็นบาง เจอสมเด็จครับ เฮ้ยอันนี้ดีแต่ไม่รู้ที่ อย่างเงี้ยดีพิมพ์ดี เนื้อดี โห อันนี้มีงอด้วยอันนี้เป็น งอหรือเรซิน น่าจะเป็นงอนะฮะงอหน้าปกอ่ะ อย่างนี้ก็น่าจะราคาไม่แรงครับ พ่อปานอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็น น่าจะเป็นยุคหลัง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  เอาแล้วหลวงปู่ขาว ไม่เคยเห็นเลยครับรุ่นนี้ หายห่วง ใครเคยเห็นไหมครับ นี่ไม่ได้ส่องเลยนะเนี่ยครับแต่ดูดีนะครับ หลวงปู่ขาวรุ่นหายห่วงฮะ ไม่รู้เล่นกันเท่าไหร่นะเนี่ยเดี๋ยววางก่อน เดี๋ยวคัดออกมาก่อนฮะคัดออกมาเนี่ยมี2 องค์แล้ว ในหลวงครับ อันนี้มีราคาแน่เพราะว่า เป็นเหรียญเนี่ยเหรียญกระสาบเนี่ยครับ พ่อโตเจ้าสัว อยุธยาวัดพนัญเชิงโอเค นางพญานี่ ยังไม่ถึงยุคยังไม่ถึงยุค วัดพระขาว นี่ดูไม่เป็น หลวงพ่อพรหม วัดช่องแคอ๋อ อันนี้ได้ยุคหลังโอ้โหปี49เนี่ยพ่อเงิน อันนี้ก็น่าจะยุคหลังนะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานี่ก็คือ อันนี้ก็คือเปิดพร้อมกันเลยนะครับเนี่ยอันนี้โอ้โหเหรียญแบบนี้นี่คือต้องวางไว้ก่อนครับ เปิดพร้อมกันเลยนะครับพอดีมีพี่เขาเอาพระมาให้ผมเช่านะฮะ โอ้อันนี้ ไม่รู้ที่คุ้นๆอ่ะมีใครจำเนี่ยคุณผมคุ้นมากเลยพิมพ์แบบนี้ ไม่ใช่นะครับ พ่อครูนี่เยอะเหมือนกัน โอ้ เหรียญอันนี้สวยเลยอันนี้แท้เลยนะคิดว่านะครับ นี่ฮะแต่ว่ามันยังไม่แรงครับ อันนี้เหรียญกระสาบ หลวงพ่อโอภาสีไม่ใช่ อันนี้เหรียญกงจากหลวงปู่ดุล นี่2523ครับ ไม่แรงไม่แรงครับ เทวดาเล่นดินนะโอ้อันนี้ ใครทราบนะรุ่นนี้มีเล่นกันเท่าไหร่เนี่ยเม้นมาหน่อยนะครับเนี่ย นี่สวยดี หมดหรือยังครับหมดหรือยัง หลวงพ่อทวด ผมดูคร่าวๆก็ อันนี้ทรงหน้าหลวงพ่อแพร โอ้แพรพัน พ่อข้างหน้าพ่อแพรพ่อบอกว่าแพรพันนี่ วางแค่ไม่ทัน แพรพันเนื้อจะแบบหนึบหนึบเลยนะหนึบนุ่มกว่านี้แพรพันนี่ราคาหลายหมื่นนะ หลายหมื่นหลายหมื่นนะครับ นี่เจอแล้วครับ เหรียญนี่เจอกันเจอเยอะมากนะตามแบบแผงทั่วไปนี่สร้างเยอะนะครับเป็นเหรียญก็เรียกว่าเหรียญ สมเด็จพระวรรณรัตน์หรือสมเด็จป๋านั่นเองนะครับเขาเรียกว่าเหรียญ Around the World เหรียญรอบโลกอ่ะอันนี้มีในงานประกวดด้วยนะบางทีก็ประกวดพระนี่ครับมีนะครับ หลวงพ่อวชิรธรรม วันนี้ไม่โอ้โหเหรียญเก่าปี17อันนี้ดีนะเราไม่รู้แต่เราไม่รู้จัก ไม่รู้จักครับ น่าจะ คร่าวๆน่าจะหมดแล้วมั้งครับ น่าจะหมดอ่ะหมดไม่มีอันนี้ดูแล้ว ผมก็ไม่ได้คัดออกไปนะพอดีผมดู คร่าวๆเอาแล้วครับดูแบบหน้าพระคร่าวๆเอา หรือว่าอะไรหรือว่าเราจะคัดออกไปดี โอ้โหเจอแล้วครับ ดูหน้าก่อนครับ น่าจะย้อนยุคอ่ะ หน้าเนน อันนี้ย้อนยุคครับวางเห็นเลี่ยมอย่างนี้ก็นี่ฮะนี่ดูหน้าก็แบบ ยังไม่ถึงยุคนะฮะอันนี้น่าจะย้อนยุคนะฮะ นี่ โอ้ไม่มีอะไรนะครับ นี่ดูแล้ว เจ้าพ่อพญาแล โอ้ ปี21อันนี้พระชัยภูมินะ โอ้แต่สภาพนี้คือ สึกเหลือเกินสึกเหลือเกิน เนี่ยพระใช้สึกเลย มันเลยราคาเนี่ยจริงๆก็คือเล่นกันอยู่สักสวยๆนี่ก็ประมาณพันกว่าบาทนะผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะพันบวกลบหรือพันกว่าบาทแต่ว่า พอพระไม่ พระใช้มาเนี่ยมันก็ ทำให้ราคาหายไปนะ นี่ เจอทุกแผงเลยอย่างเงี้ย ซุ้มกอนะครับมีกูไว้ไม่จนนะฮะ อันนี้เป็นพระเนื้อว่านเสกไม่รู้ที่ ไม่รู้ที่นะแต่ว่าเป็น ออกเป็นเนื้อว่านนะผมไม่รู้ที่ วางก่อน ไม่รู้ที่ไม่รู้ที่ วันนี้โสธร นี่เดียวกับผงสุพรรณนี่ โอ้โหใกล้เคียง ใกล้เคียงฮะ เฮ้ยหรือว่าโอ้โหหรือว่าผม ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ผมนึกว่าโอ้โหผมที่ผงสุพรรณแล้วโอ้โหอันนี้ ชินเขียววางก่อน วันนี้ดูแล้ววนกลับมาที่เดิมนะฮะ กลายเป็น ผมก็ไม่ได้แยกกับพี่ครับ วัดบางย่าแพรกอันนี้ กลายมาเป็นเขี่ยกองประคองชีพ คลิปนี้จังใจว่าแบบเปิดมานี่ จะเอาให้จังเลยนะ แต่ดูสภาพแล้วน่าจะจังหนักครับ ดูพร้อมกัน นี่ดูแล้วโอ้โหนี่ เจอเยอะเลยนี่ครับของสุพรรณ ไม่มีแล้วนะครับ ดูหมดแล้วฝั่งนี้ดูหมดแล้ว เสียดายนะ นี่ถ้า องค์นี้นี่หลักแสนนะครับผมจะบอกให้นี่ โอ้ทีมนี่หลักแสนนะครับเสียดายเสียดาย พระยอดนิยม โอ้พ่อรวยเยอะจริงๆนี่รุ่นอะไรไม่ทราบ ผมก็ ไม่ใช่ทางของเรา อ๋อนี่ดูแล้วพ่อพัด ก็อันนี้ ปั๊บโอ้โสธร เฮ้ยหรือว่าโอ้โหเรียบร้อยครับ ผมจะให้ดู นี่ครับ เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับรุ่นเป็นรุ่นแรกอะตรงนี้มันจะมีนะครับ แต่องค์นี้ก็ น่าจะชมดูวาง ดูสภาพแล้วเขาเรียกว่าชมดูวางอะอันนี้พอพัด อันนี้ไม่รู้ ก็ ผมก็เคลียร์ หลวงปู่ศรี อันนี้ไม่รู้ที่นะฮะแต่นี่สวยนะอันนี้นี่แท้ อ๋ออันนี้ไม่รู้หลวงพ่อครับใครทราบเนี่ยโอ้มีเชือกมาเชือกร่มมาด้วยนะเนี่ยไม่รู้หลวงพ่ออะไรครับเนี่ย อันนี้โอ้ผ่านมาแล้ว พ่อโต เฮ้ยเจ้า นั่นไงผมบอกแล้วว่าต้องมีหลวงพ่อเกษมฮะ โอ้แต่ว่า สึกไป ไม่มีเหรียญนะโอ้โหสึกไปครับสึกไป ไม่ผมไม่ทราบรุ่นด้วยนะเนี่ยอาจจะเล่นกันแพงหรือเปล่าไม่รู้ว่า ผมศึกษามาแต่พวกประเภทเหรียญครับ โอ้ยขอให้ได้สักองค์ โอ้ไม่ โอ้โหผม ไม่มีเลยครับ หลวงพ่อเพชรอันนี้มีคนพิจิตรนะครับคนพิจิตรมาหลวงพ่อเพชรนี่รุ่นไหนครับเนี่ยช่วยบอกผมหน่อยฮะ นี่หลวงพ่อยิด หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกหนุมานเชิญธงอันนี้ดีแต่ว่า น่าจะราคาน่าจะยังไม่ เท่าไหร่ฮะก็ เดี๋ยวจะมาเคลียร์กองตรงนี้อีกสักหน่อย พวกนี้ดูให้พี่ๆเพื่อนๆดูหมดแล้วครับดูพร้อมกันใช่ไหมครับ หลวงพ่อจ้อยโอ้โห อันนี้แท้เลยเห็นอย่างนี้ครับนี่ครับ เหรียญปลอดภัยหลวงพ่อจ้อยที่เป็นอย่างเงี้ยนี่เดี๋ยวทรงเงี้ย แต่ เล่นกันไม่แพงดีครับอย่างเงี้ย ผมเห็นแต่ถ้าจะมีราคาจะเป็นแบบทรงแบบเนี้ยปลอดภัยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งเขาบอกว่าสงครามไม่จบอย่าพึ่งนับศพข้าศึก โอ้โห จำปี45เป็นไงครับ โอ้ชมดูวางครับ อันนี้ หลวงพ่อสมานสิริปุญโญ โหมาเรียกมาอย่างนี้เลยนะครับ รัตนวาปี จังหวัด หนองคายเอ้าใครอยู่หนองคายครับเนี่ยเอ้า ผมว่าอย่างนี้เหรียญนี้แท้ดูง่ายเลยเห็นไหมครับเนี่ย ลักษณะอย่างนี้ครับแต่ว่ามาคู่กับพระแก้ว ผมไม่รู้ว่าวัดเขาสร้างมาแบบนี้หรือเปล่านะฮะ ปี49หรือ59นี่ครับเนี่ยรุ่นสร้างหัวอ้าวครับใครหนูหนองคาย บอกหน่อยว่าเล่นกันเท่าไหร่ครับแบบนี้ครับ ส่วนผมนี่ไม่ทราบ ยังไม่ ยังไม่มีอะไรที่ วัดคลองใหญ่ โห เนี่ยอันนี้ดีเลยครับเหรียญนี้ แต่ว่า ยังไม่ถูกใจเอามีหล่นมานี้ มีจัมโบ้2ปูโตอันนี้ชมดูว่า ก็ โดยรวมแล้วก็น่าจะได้เช่าพี่เขา เดี๋ยววันนี้หล่นมา ชมดูวางชมดูวางครับ ไม่มีอะไร น่าจะได้เช่าพี่เขา ตรงนี้ยังไม่ได้ดู หลวงปู่แหวน โอ้โหแต่ พิมพ์นี้ไม่เคยเห็นวางก่อน อันไหนเราไม่เคย รุ่น4ปากน้ำโอ้โห อันนี้ ตัว พิมพ์หน้านางใช่ไหมครับโอ้วางก่อนครับ น่าจะได้เช่าพี่เขา2 องค์เนี่ย แต่ว่าไม่รู้เขาจะเปิดราคาเท่าไหร่ฮะเนี่ย ปู่ขาวเนี่ย กับ ใช่ไหมครับเหรียญปู่ขาวรุ่นหายห่วงแล้วก็ พ่อสงฆ์ เดี๋ยวผมดูหูเหรียญก่อนครับ พ่อสงฆ์อ๋อปี26น่าจะไม่ทัน เอ๊ะ น่าจะไม่ทันนะฮะ หลวงพ่อสงฆ์มรณะปีอะไรครับ ไม่แน่ใจอ่ะ สงสัยไม่ถ้าไม่ทันก็อาจจะไม่ได้เช่าฮะก็อาจจะลองถามแค่หลวงปู่ขาวเหรียญเดียวดูดิครับ พระทั้งหมดนี้ก็จริงๆอ่ะ พระแท้ เยอะนะครับแล้วก็อาจจะมีแบบพระเรียนเขาเรียกว่ายังไม่เป็นที่นิยมอ่ะผสมอยู่เพียงแต่ว่า บางรุ่นอย่างผมเองเนี่ยก็ไม่ทราบราคาว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่นะก็เราเอาเฉพาะรุ่นที่ผมรู้จักเนี่ยพระที่ผมรู้จักผมถึงก็ได้เช่านะครับแสดงว่า พระที่เราแบบบางทีเราไปเจอตามแผงต่างๆครับบางทีอาจจะมีบางทีดูกับเราอาจจะไม่มีราคาดูกับท่านอื่นอาจจะโอ้โหแบบเนี้ยหายากแพงใช่ไหมครับ ได้2 องค์ครับเดี๋ยวไปถามพี่เขาก็ ไม่รู้กี่ใบแดงครับไม่รู้กี่ใบแดงแต่ใบเทามันไม่น่าถึงเนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้ว่าเป็นรุ่นที่แบบ นิยมเล่นหากันแพงนะครับ โอเคก็ได้เช่า คิดว่านะครับไม่ได้เช่าคิดว่าน่าจะได้เช่า2 องค์นี้ส่วนราคาเท่าไหร่ก็ เดี๋ยวผมจะ มาเฉลยเป็นคลิปหน้าเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเขาเรียกว่าต้องไลน์ไปถามพี่เขาว่า เขาจะ เปิดราคาเท่าไหร่แล้วก็ผมจะได้เช่าไหมก็ น่าจะอยู่หลักร้อยนี่แหละครับเพราะว่าเป็นพระที่ยังไม่ได้แพงมากนะครับ เป็นไงครับ เพลินดีไหมครับ พระเยอะนะครับเป็นตลับเล็กมาเหมือนกับเป็นกล่องเล็กๆอ่ะเป็นกล่องไม้เล็กแต่ว่าพระเยอะดีแล้วก็ มีทั้งดีไม่ดีคาบลูกคาบดอกแล้วก็บางองค์อ่ะผมก็ไม่รู้จักนะฮะแล้วก็ว่าเขาเล่นหากันเท่าไหร่โดยเฉพาะ มีพ่อรวยเนี่ยมีอยู่ 3-4 องค์อ่ะผมไม่ทราบเลยแล้วก็ มีวัดมีพระเหรียญเก่าๆที่อยู่อ่างทองอ่ะอันนั้นดีนะแต่ว่าไม่ทราบว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่นะครับ แสดงว่านะครับพี่ๆเพื่อนๆครับถ้าเราไปเจอนะครับแผงพระหรือว่า สนามพระที่ไปเจอแผงแบบเนี้ยบางทีอาจจะดูว่าอุ้ยมีแต่พระแบบ พระเรียนแบบของเก็บไม่ต้องไปสนใจครับไปดูก่อนไปส่องก่อนครับบางทีเนี่ยอาจจะมีของดีอยู่ในนั้นนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า จะพาไป ตลาดนัดหรือพาไปเช่าพระที่ไหนครับฝากด้วยครับผม HappyBangpu ครับสวัสดีครับ